ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil ภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับเรื่องราวของชายหนุ่มที่สูญเสียแม่ในวัยเด็กเกี่ยวกับการปล้นรถ จนระยะเวลาผ่านไป สิบ ปีนะครับ เขาก็ยังจำหน้าของคนร้ายได้อย่างขึ้นใจ แต่เมื่อกฎหมายและความยุติธรรมไม่สามารถที่จะเอาผิดกับชายคนนั้นได้ เขาจึงใช้วิธีการล้างแค้นในฉบับของตัวเอง และทำให้คนร้ายที่ฆ่าแม่ของตนรับรู้ว่านรกมีจริง กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Boy Wonder หนังเรื่องนี้เริ่มต้นด้วยบทสนทนาระหว่างเด็กหนุ่มที่ชื่อว่าชอนโดเวนและแม่ที่น่ารักของเขาแมรี่โดเวน จากนั้นเรื่องราวก็เปลี่ยนเป็นฉากที่น่าจับตามองฉากหนึ่ง ก็คือชอนในวัยเด็กและพ่อแม่ของเขาได้เจอกับเหตุการณ์ปล้นรถอันน่าสยดสยอง และเหตุการณ์นี้ก็ทำให้แม่ของเขาจากไปอย่างน่าสลดใจต่อหน้าต่อตาเขานะครับ สิบปีต่อมาภาพหลอนที่แม่ของเขาเสียชีวิตในวันนั้น ยังส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของชอนทำให้เขาเนี่ยไม่รู้สึกอยากจะผูกมิตรกับใคร ตลอดช่วงมัธยมปลายของเขาเขาก็ไม่มีเพื่อนสักคนเลยนะครับ ผลกระทบของเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้เขาเป็นคนอ่อนไหวต่อความรุนแรง และไม่สามารถเผชิญกับเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆ เช่นรุ่นพี่ขี้โมโหที่รับน้องใหม่ ถ้าชอนเห็นความรุนแรงชอนจะรู้สึกคลั่งมาทันทีนะครับ เพื่อบรรเทาความเครียดของเขาเขาจึงใช้ยาอะไรบางอย่างที่ซ่อนไว้ ดูเหมือนว่ายานี้จะเป็นยาต้องห้ามนะครับ เขาพยายามซ่อนไม่ให้พ่อของเขารู้ ถึงแม้จะมีการต่อสู้ภายในจิตใจของเขา แต่เขาก็ยังมีความเป็นเลิศในด้านการเรียน โดยเขาสามารถเจาะลึกวิชาที่นอกเหนือไปจากหลักสูตรของเขานะครับ เช่นเคมี อย่างไรก็ตามเมื่อเทอร์รี่โดโนเวนพ่อของเขาสอบถามเกี่ยวกับผลการเรียนของเขา บทสนทนาของพวกเขาก็ขาดความสนใจ เพราะว่าพฤติกรรมของชอนที่มีต่อพ่อนั้นมองพ่อเหมือนกับคนแปลกหน้า เนื่องจากผลกระทบของการตายของแม่ในวันนั้นทำให้เขาเป็นรุนแรงถึงขั้นนี้เลย แม้ว่าเทอร์รี่จะพยายามนำความปกติมาสู่ชีวิตของชอน แต่จนถึงขณะนี้เขาก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ อยู่มาวันหนึ่งในขณะที่เทอร์รี่ถือดอกไม้ไปเยี่ยมภรรยาของเขา เขาก็ได้กล่าวขอโทษภรรยาที่ไม่ได้มาเยี่ยมเยียนมาระยะหนึ่งแล้ว เทอร์รี่บอกกับภรรยาของเขาว่าชอนได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ และตั้งใจที่จะไปเข้าร่วมงานปาร์ตี้กับพวกเขาด้วย เมื่อได้เห็นลูกชายของพวกเขาค่อยๆกลับคืนสู่ปกติอีกครั้ง เทอร์รี่ก็รู้สึกพึงพอใจอย่างมากเลยนะครับ ในขณะเดียวกัน ขณะที่ชอนขึ้นรถไฟอยู่ เขาก็ได้คิดถึงภาพอดีตอันสดใสในวัยเด็ก แต่ในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก เพราะว่าพ่อของเขาเนี่ยเป็นคนติดเหล้า แล้วก็ชอบทุบตีเขาด้วย แมรี่แม่ของเขากลายเป็นเสาหลักของบ้านในการสนับสนุนเขาทุกอย่าง แมรี่จะพาชอนไปเรียนดนตรีนะครับ เพื่อขจัดความสนใจจากสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม ย้อนกลับมาในปัจจุบันนะครับ ในขณะที่ชอนเดินผ่านสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง เขาก็กลายเป็นพยานให้กับผู้หญิงที่ติดยาคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นขอร้องพ่อค้าของเธอ ให้เพิ่มเวลาค่ายาที่เธอจะต้องจ่ายให้กับพ่อค้าเหล่านั้น เมื่อผู้หญิงคนนั้นจากไปแล้ว ชอนที่ยืนอยู่ใกล้ๆก็ได้ดึงดูดความสนใจของพ่อค้า โทนี่และสเตรทซึ่งเป็นพ่อค้ายาเขาก็ได้เห็นชอนยืนอยู่ตรงนั้น เมื่อพวกอันธพาลเริ่มข่มขู่ชอนนะครับจู่ๆชอนก็กล่าวหาโทนี่ว่ามีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อคดีฆาตกรเด็ก เมื่อได้ยินเช่นนี้โทนี่ก็สูญเสียการควบคุมและก็ได้โจมตีชอนอย่างรุนแรง และชอนเด็กที่เงียบสงบของเราก็จะแสดงตัวตนที่แท้จริงของเขาและเริ่มโต้กลับ ชอนไม่เพียงที่จะปกป้องตัวเองเท่านั้นแต่เขายังบอกว่าเขาจะปกป้องพวกเด็กๆที่เสียชีวิตด้วยเรื่องราวในที่นี้ทางคนดูก็ยังไม่รู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเด็กๆชอนสามารถแย่งปืนจากโทนี่ได้และในเหตุการณ์ที่พลิกผันชอนก็ยิงโทนี่ทิ้งนะครับดูเหมือนว่างานปาร์ตี้ของเพื่อนชอนที่พ่อของชอนพูดว่าชอนจะไปก็น่าจะเป็นเหตุการณ์นี้นะครับ และในเช้าวันต่อมาเราจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเทเรซาเอ็มเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ต้องรับมือกับปัญหาส่วนตัวก็คืออดีตสามีของเธอ ที่มักจะชอบโทรมาหาเธอล่วงล้ำเกี่ยวกับลูกชายของพวกเขา ยิ่งไปกว่านั้นเธอยังได้รับมอบหมายให้ทำคดีสำคัญเกี่ยวกับเลลี่ชาย ซึ่งเลลี่ชายเนี่ยเป็นพ่อค้ายาที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรมคนสองคน แม้ว่าเธอจะพยายามเต็มที่แต่การพิจารณาคดีของเลลี่ในศาลก็ถูกเลื่อนออกไปอย่างกระทันหัน ทำให้ทนายของเลลี่มีเวลามากขึ้นในการที่จะทำให้เขาหลุดพ้นจากคดี ดูเหมือนว่าเทเรซาเนี่ยจะเป็นคนที่ทำงานเก่งนะครับประวัติการทำงานที่โดดเด่นของเทเรซาในหน่วยต่อต้านอาชญากรรมและยาเสพติดทำให้เธอได้เลื่อนตำแหน่งสู่หน่วยฆาตกรรม ซึ่งเธอจะทำงานร่วมกับชายที่ชื่อว่าแกลี่เพื่อนร่วมงานของเธอ บังเอิญภายในหน่วยเดียวกันของเธอเนี่ยมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งนะครับชื่อว่าบินบอนวินก็อยู่ที่นั่นด้วย ซึ่งคนที่ชื่อว่าบินบอนวินเนี่ยเป็นคนที่ชอนรู้จักมานานแล้วนะครับและชอนมักจะมาเยี่ยมเขาและขอใช้คอมพิวเตอร์ของเขาเป็นครั้งคราว เมื่อตกกลางคืนเทเรซาที่ทำงานมาทั้งวันเธอก็เตรียมที่จะออกจากสถานีตำรวจ เธอก็บังเอิญไปพบกับชอนที่กำลังใช้เครื่องพิมพ์ในสำนักงานตำรวจ ชอนก็ได้เปิดเผยนะครับว่าเขารู้จักกับเจ้าหน้าที่บิลและบิลก็อนุญาตให้เขามาใช้จากนั้นชอนก็ได้หยิบเอกสารของตัวเองที่ปริ้นออกมาแล้วก็เดินออกจากสถานที่นั้นไป ด้วยความอยากรู้อยากเห็นนะครับเทเรซาจึงตรวจสอบเอกสารที่ชอนทิ้งเอาไว้ และเธอก็ได้พบกับเอกสารที่มีชื่อว่าไทรเซลารอนแต่เธอก็ไม่คุ้นเคยนะครับ จากนั้นเธอก็กลับไปที่รถนะครับแล้วก็พบว่ายางเส้นหนึ่งของรถเธอเนี่ยถูกเจาะ หลังจากได้เห็นเธอดิ้นรนในการซ่อมแซมยางรถของเธออย่างทุลักทุเลชอนก็ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยและก็ได้จุดประกายให้เกิดการสนทนาเกี่ยวกับคดีของพ่อค้ายาเลลี่ที่เธอกำลังดำเนินการอยู่ ชอนก็ได้บอกว่าชอนเนี่ยรู้จักเทเรซาจากรายงานข่าวเกี่ยวกับการพิจารณาคดีของเลลี่ด้วย ชอนจึงถามว่าคนที่ทำเช่นนี้จะรอดพ้นจากความยุติธรรมหรือไม่ เทเรซาก็ตอบว่าเธอไม่สามารถอยู่นิ่งเฉยได้ถ้าเลลี่สามารถพ้นจากคดีนี้ และหลังจากนั้นนะครับเมื่อยางรถซ่อมแซมเสร็จแล้วเทเรซาก็กรุณาให้เขาเนี่ยนั่งรถกลับบ้านด้วยกันไหม แต่ชอนก็ปฏิเสธข้อเสนอนั้นอย่างสุภาพโดยเลือกที่จะนั่งรถไฟแทน เช้าวันรุ่งขึ้นนะครับในขณะที่ชอนกำลังฝึกมวยอย่างขยันขันแข็ง เทอร์รี่ก็ได้เข้ามาร่วมด้วยนะครับโดยให้แนะนำเกี่ยวกับวิธีการโจมตีด้วยพละกำลังที่มากขึ้น แม้ว่าเทอร์รี่จะพยายามอย่างเต็มที่ในการเป็นพ่อคนในชีวิตของชอน แต่ความทรงจำที่หลอกหลอนเกี่ยวกับการที่เขาเนี่ยทำร้ายแม่และชอนในวัยเด็กยังคงรบกวนจิตใจของชอนตลอดเวลานะครับ และชอนก็ได้นึกย้อนถึงอดีตอีกครั้งหนึ่งเทอร์รี่ขี้เมาที่กำลังทะเลาะกับภรรยาของเขาการทะเลาะกันครั้งนี้เนี่ยเกี่ยวกับแมรี่เอาชอนไปฝึกเปียโนนะครับ แมรี่ก็ได้ปกป้องลูกชายของเธออย่างกล้าหาญโดยขอร้องให้เทอร์รี่เนี่ยช่วยเหลือเด็กคนนี้ด้วยให้ออกจากความทรมาน เพราะว่าสภาพแวดล้อมที่เทอร์รี่มอบให้ลูกชายของเขาเนี่ยเป็นสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมสำหรับเด็กนะครับ แต่อย่างไรก็ตามการกระทำของเทอร์รี่กลับรุนแรงขึ้นและเขาก็ได้ทุบตีภรรยาของเขาและก็ขอให้เธอเนี่ยเงียบไว้ถ้าต้องการที่จะอยู่บ้านหลังนี้ต่อไป แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนับสิบปีแล้วนะครับแต่ชอนก็ยังคงถูกหลอกหลอนด้วยความทรงจำเหล่านี้ และในวันต่อมานะครับเรื่องราวเริ่มเข้มข้นขึ้นเมื่อสเตรทพ่อค้ายาได้มายื่นรายงานเกี่ยวกับการฆาตกรรมโทนี่ ซึ่งโทนี่เนี่ยก็เป็นคนที่ชอนฆ่าไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าสเตรทก็ไม่มีหลักฐาน และแกรี่เพื่อนร่วมงานของเทเรซาก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยไม่ควรไปมุ่งความสนใจให้กับคดีนี้เนื่องจากโทนี่เนี่ยไปพัวพันกับการค้ายาซึ่งเขาเนี่ยอาจจะมีศัตรูมากและการฆาตกรรมเขาก็อาจจะเป็นหนึ่งในศัตรูที่เขาไปบาดหมางก็ได้แต่เทเรซาก็ยังคงไม่มั่นใจนะครับว่าจะเป็นเช่นนั้นจริงหรือเปล่า อยู่มาสักพักนะครับเทเรซาก็ถามแกรี่เกี่ยวกับชอนว่ารู้จักชอนไหม และเธอก็ได้คำตอบนะครับว่าแม่ของชอนถูกฆาตกรรมในการปล้นรถเมื่อสิบปีก่อนต่อหน้าต่อตาของเขา และชอนยังได้มาใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่สถานีตำรวจทุกวันโดยได้รับการอนุญาตจากบิน แถมชอนยังหมกมุ่นอยู่กับภาพถ่ายที่ปล้นรถของเขาเมื่อสิบปีก่อนอย่างพิถีพิถันโดยหวังอย่างยิ่งที่จะมองเห็นใบหน้าของผู้กระทำผิดนั้น เมื่อได้ยินเช่นนี้เทเรซาก็รู้สึกเห็นใจชอนเป็นอย่างมากนะครับ จากนั้นเทเรซาก็เข้ามาหาชอนนะครับโดยเสนอความช่วยเหลือในการที่จะเปิดเผยความจริงเบื้องหลังการฆาตกรรมแม่ของเขา ชอนก็ยอมรับต่อข้อเสนอของเทเรซาและยอมให้เธอเข้ามามีส่วนร่วม จากนั้นฉากก็ตัดมาที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในห้องของเธอ เธอพยายามแจ้งให้กับลูกค้ายาเสพติดของเธอที่ชื่อว่าโจว่าเธอป่วยและเธอไม่ว่างในคืนนี้ อย่างไรก็ตามโจก็โต้ตอบอย่างดุดันโดยพังประตูของเธอนะครับและก็ลากผู้หญิงคนนั้นออกไปข้างนอก เมื่อเห็นความรุนแรงนี้เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาชอนก็ปรากฏตัวขึ้นและเข้าแทรกแซงเพื่อช่วยเหลือผู้หญิงคนนั้น หลังจากที่ทั้งคู่ต่อสู้กันแล้วนะครับทั้งชอนและโจต่างได้รับบาดเจ็บกันทั้งคู่ แต่โจไม่รู้นะครับว่าการช่วยเหลือลิซซี่ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่การแสดงความเมตตาโดยบังเอิญของชอน แต่เป็นการจู่โจมโดยเจตนาเพราะว่าชอนเนี่ยได้จับตามองโจอย่างระมัดระวังมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ขณะที่โจยังงงๆว่ามายุ่งเกี่ยวอะไรด้วยชอนก็ได้ดึงปืนพกของเขาออกมาจากกระเป๋าเสื้อแล้วก็ยิงไปที่หน้าอกของโจอย่างไม่ลังเล ในวันรุ่งขึ้นนะครับเทเรซาและแกรี่ก็มาถึงที่เกิดเหตุเพื่อสอบสวนการตายของโจ พวกเขาก็ได้พบกับลิซซี่ผู้หญิงคนเมื่อคืนโดยเธอเปิดเผยว่าโจเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมเด็กผู้หญิงอายุ สิบสาม ปี ซึ่งลิซซี่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้หญิงที่ถูกจับตัวนะครับแต่เธอก็สามารถหลบหนีออกมาได้ ลิซซี่ก็ได้บอกเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับชุดสีดำที่ชอนใส่เท่านั้นโดยเธอเนี่ยไม่ได้เห็นใบหน้าของชอนนะครับเธอก็ไม่รู้เกี่ยวกับรายละเอียดเพิ่มเติมใดๆและเธอก็เชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยส่งชอนมาช่วยเหลือเธอ ขณะที่กำลังครุ่นคิดเกี่ยวกับคดีนี้นะครับเทเรซาก็มานึกถึงคดีฆาตกรรมโทนี่และเธอก็คิดว่าอาจจะเป็นคนเดียวกัน จากนั้นเทเรซาและแกรี่ก็ไปเยี่ยมชมที่ห้องดับจิตเพื่อตรวจสอบกระสุนที่เก็บมาและตรวจดูนะครับว่ากระสุนนั้นเป็นกระสุนแบบเดียวกันที่ฆ่าโทนี่หรือไม่ จู่ๆเทเรซาก็ตระหนักได้ว่าโจอาจจะเป็นคนคนเดียวกับที่ชอนค้นหาเมื่อวันก่อน จากนั้นเธอก็สอบถามเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพเกี่ยวกับไทรเซเลรอนซึ่งเป็นคำที่เธอเห็นบนกระดาษที่พิมพ์โดยชอนเมื่อวานก่อนนะครับ แพทย์และผู้ช่วยของเขายืนยันว่าไทรเซเลรอนเนี่ยเป็นสารพิษชนิดหนึ่ง ซึ่งสารพิษชนิดนี้เนี่ยสามารถไปกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาอย่างรุนแรงในหลอดอาหารทำให้เกิดอาการบวมและหายใจไม่ออก และหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพก็ยืนยันว่ากระสุนที่เก็บมาจากโทนี่และโจนั้นเนี่ยเป็นกระสุนแบบเดียวกันนะครับซึ่งพิสูจน์ได้ว่าบุคคลคนเดียวกันที่ฆ่าสองคนนี้ ในวันต่อมาเทเรซาจึงเชิญชอนเนี่ยไปรับประทานอาหารกลางวันด้วยกันเพื่อเข้าใกล้ชอนและประเมินเขาเพิ่มเติม ขณะสนทนาเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวกันเธอก็พาเขาไปร้านอาหารจีนแห่งหนึ่ง และก็มีสามีภรรยาคู่หนึ่งพูดจาหยาบคายเป็นภาษาจีน พวกเขาประหลาดใจมากนะครับที่ชอนเนี่ยสามารถพูดภาษาจีนได้อย่างคล่องแคล่วและเตือนพวกเขาทั้งคู่อย่างเข้มงวดเกี่ยวกับการใช้คำพูดที่หยาบคาย ทีนี้นะครับเทเรซาก็ได้เรียนรู้ว่าแม่ของชอนเนี่ยสนับสนุนให้เขาเรียนหลายภาษา เมื่อหัวข้อการสนทนาเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นเรื่องของแม่ของชอนแล้วนะครับ ทันใดนั้นเทเรซาก็แจ้งข่าวว่าคดีของแม่ชอนดูเหมือนจะเป็นการจี้รถแบบสุ่มโดยไม่มีเบาะแสให้ติดตาม และแนะนำให้ชอนเนี่ยดำเนินชีวิตต่อไปและไม่ต้องไปหมกมุ่นอยู่กับเรื่องนี้อีกและชอนจะได้มีชีวิตเหมือนวัยรุ่นปกติ แต่ชอนก็ตั้งคำถามกับเทเรซาว่าเธอจะทำอะไรถ้าเขารู้ตัวตนของฆาตกร ดังนั้นเทเรซาจึงเน้นย้ำถึงความสำคัญของกระบวนการทางกฎหมายและทุกอย่างนั้นจะต้องมีหลักฐานก่อนที่จะตั้งข้อกล่าวหาอาชญากรรม สิ่งนี้ก็ทำให้ชอนรู้สึกไม่สบายใจนะครับและชอนก็เน้นย้ำถึงข้อบกพร่องภายในระบบกฎหมายและความยุติธรรม และชอนก็ได้เปรียบเทียบเกี่ยวกับอาชญากรอย่างเลลี่ที่หลบเลี่ยงการลงโทษได้เนื่องจากข้อบกพร่องเหล่านี้ซึ่งนี้ก็คือความจริงนะครับที่เทเรซาเนี่ยไม่อาจจะเถียงต่อได้ ต่อมาในค่ำคืนนั้นขณะที่เทเรซาและเกลี่อยู่ในงานปาร์ตี้เกษียณอายุของบินเทเรซาก็ได้หยิบคดีของโทนี่และโจขึ้นมาสนทนา จากนั้นเทเรซาก็เข้าไปหาบินเพื่อสอบถามเกี่ยวกับชอน แต่บินกลับไม่ได้ให้ข้อมูลที่สำคัญอะไรกับเธอเลย หลังจากงานปาร์ตี้นะครับ เทเรซาและเกลลี่เนี่ยก็ขึ้นรถไฟเพื่อที่จะกลับบ้าน จู่ๆก็มีผู้หญิงชาวจีนคนหนึ่งนะครับมาขอความช่วยเหลือจากทั้งคู่ ให้ทั้งคู่เนี่ยรีบไปหยุดการต่อสู้ระหว่างชายสองคนที่กำลังเกิดขึ้น และภาพก็ย้อนไปเมื่อไม่กี่นาทีก่อนนะครับที่จะมีการมาร้องขอความช่วยเหลือ เมื่อมีผู้ติยาคนหนึ่งขึ้นรถไฟขบวนเดียวกัน และเริ่มคุกคามผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นผู้โดยสารในนั้น ชอนซึ่งก็นั่งอยู่ในห้องโดยสารเดียวกันด้วยนะครับ เขาค่อยๆเอาสารสีดำเนี่ยมาทาที่หน้าของตัวเอง จากนั้นเขาก็สั่งให้เด็กชายชาวจีนเนี่ยพาแม่ของเขาออกจากรถไฟ เพราะเขาไม่อยากให้เด็กๆเห็นว่าต่อจากนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ทันใดนั้นชอนก็ได้ใช้ศิลปะการต่อสู้ที่ตัวเองฝึกมาดวลตัวต่อตัวกับขี้เมาคนนั้นโดยไม่สนน้ำหนัก และก็เห็นว่าชอนเนี่ยมีฝีมือการต่อสู้ที่เหนือกว่าชายคนนี้นะครับ จากนั้นหญิงชาวจีนก็ได้เข้ามารายงานต่อเทเรซาและเกลลี่ เทเรซาและเกลลี่เนี่ยก็รีบเข้าไปดูนะครับ แล้วก็เห็นชอนใส่ชุดสีดำ แต่ว่าพวกเขาจำไม่ได้นะครับว่านั่นคือชอน เทเรซาก็วิ่งเข้าไปจับกุมโดยไม่รีรอ แต่ว่าชอนเนี่ยสามารถหลบหนีได้ หลังจากนั้นเทเรซาก็ได้รับข้อมูลจากเจ้าหน้าที่คนหนึ่งนะครับว่าคนใส่ชุดสีดำนั้นเนี่ยพูดภาษาจีนได้ด้วย โดยเขาพูดภาษาจีนกับเด็กและแม่ของเด็กให้ออกไปก่อนที่การต่อสู้จะเริ่มขึ้น การเปิดเผยนี้ทำให้ชอนเนี่ยกลายเป็นผู้ต้องสงสัยในการสืบสวนของเทเรซาทันทีนะครับ ในวันรุ่งขึ้นชอนก็ตื่นมาแล้วก็พบว่าเทเรซาเนี่ยกำลังจะมาจับกุมเขา แต่กลายเป็นว่าชอนแค่ฝันไปเท่านั้น และในวันนั้นก็เป็นวันเกิดของชอนนะครับ เทอรี่พ่อของเขาเนี่ยก็พาเขาไปร้านอาหารโปรดของแม่ พวกเขาก็ได้ฉลองเค้กวันเกิดของชอนนะครับ โดยไม่คาดคิดว่าพวกเขาได้พบกับเอรินเพื่อนเก่าของเทอรี่ และเอรินเนี่ยก็ได้เรียกเทอรี่ว่าร็อกนะครับ เป็นชื่อเล่นจากสมัยที่เขาชกมวย เป็นการแสดงให้เห็นว่าเทอรี่พ่อของชอนเนี่ยเป็นนักมวยเก่า แล้วร้านอาหารร้านนี้เนี่ยก็เป็นร้านของเอรินเองนะครับ เธอก็ยังบอกเทอรี่ว่าเธอยังมีรูปถ่ายเก่าๆอยู่เลย และจากนั้นเทอรี่ก็ลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำนะครับ ผู้หญิงคนนั้นก็เลยนั่งเป็นเพื่อนชอน เธอก็ได้นั่งสนทนากับชอนนะครับ เธอยังเปิดเผยด้วยว่าเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ย เทอรี่เป็นคนติดเหล้าและยังเป็นเพื่อนกับคนเลวๆ และแถมยังชอบทะเลาะวิวาทกับคนบนท้องถนนอยู่บ่อยครั้ง จากนั้นเทอรี่ก็กลับมานะครับ แล้วก็ขอโทษที่ตัดเวลาการสนทนากับพวกเขา เพราะว่าทั้งสองพ่อลูกจะกลับแล้ว และก็ทิ้งข้อมูลติดต่อไว้ให้กับเอริน เพื่อที่จะได้พบปะอีกครั้ง เขาออกจากร้านอาหารเพียงเพื่อที่จะพาชอนเนี่ยไปชมการแข่งขันชกมวยนะครับ และใช้เวลาอันมีค่ากับลูกชาย ด้วยความประหลาดใจ เทอรี่ก็พาชอนเนี่ยไปที่ถนนซึ่งแมรี่แม่ของชอนเสียชีวิตอย่างน่าเศร้าที่นั่น และช่วยให้ชอนเข้าใจว่าเขาควรที่จะลืมอดีตได้แล้ว และยอมรับชีวิตที่จะเข้ามาใหม่ เทอรี่ก็ได้ขอโทษชอนสำหรับความทุกข์ทรมานจากการเสพติดและนิสัยความรุนแรงของเขาเมื่ออดีต เขายอมรับว่าเขาเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้ แต่เขาสัญญาว่าเขาจะสนับสนุนและดูแลลูกชายของเขาบัดนี้เป็นต้นไป จากนั้นทั้งสองพ่อลูกก็ได้ทำความเข้าใจกันนะครับ แล้วก็ได้กอดกัน ในวันรุ่งขึ้นเทเรซาก็ไปเยี่ยมบ้านของบีนนะครับและเธอเนี่ยต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับชอน เบนก็ได้เชิญเธอเข้าไปในบ้านอย่างไม่เต็มใจนักและเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับคืนแห่งโชคชะตานั้น เบนก็ได้อธิบายว่าชอนเนี่ยรู้สึกบอบช้ำทางจิตใจอย่างมากหลังจากโศกนาฏกรรมดังกล่าวจนเขาไม่สามารถแสดงอารมณ์ผ่านน้ำตาหรือเสียงร้องไห้ได้ และเมื่อบินแสดงภาพบุคคลให้กับชอนดูนะครับว่าบุคคลนั้นเนี่ยเป็นบุคคลที่ไปปล้นรถของเขาไหม แต่เมื่อชอนเห็นนะครับชอนก็จำได้ทันทีว่าใช่คนนี้อย่างแน่นอน แต่เมื่อพวกเขาเอาภาพเดียวกันนี้ให้กับพ่อของชอนดูเทอรี่ก็เพิกเฉยต่อคำกล่าวอ้างของชอนนะครับโดยปฏิเสธว่าไม่รู้ และเมื่อเด็กน้อยชอนได้ดูภาพนั้นอีกครั้งหนึ่งเขาก็บอกว่าเขาทำผิดพลาดเขาแค่จำผิด และหลังจากนั้นชอนก็เงียบที่จะปริปากเกี่ยวกับเรื่องในคืนนั้น จนกระทั่งผ่านไปสิบกว่าปีแล้วนะครับเขาก็เห็นรูปของอาชญากรคนนั้นอีกครั้งหนึ่งในข่าว และเขายังคงจำได้อย่างแน่วแน่นะครับว่าฆาตกรที่ฆ่าแม่ของเขาเนี่ยก็คือเลลี่ไซส์เป็นชายคนเดียวกันที่เทเรซาตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะนำเขาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ต่อมาในวันนั้นชอนก็ได้เข้าไปหาเทเรซาและแสดงความขอบคุณสำหรับการสนับสนุนของเธอ ซึ่งเผยให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของชอนที่จะก้าวไปข้างหน้ากับชีวิตของเขา หลังจากที่พูดคำพูดเหล่านี้ทั้งหมดแล้วนะครับชอนก็ได้ออกไปกับเพื่อนเพื่อร่วมงานปาร์ตี้ ในขณะเดียวกันเทเรซาก็ยังมีความสงสัยในคดีฆาตกรเกี่ยวกับชอนอยู่ดีนะครับเธอจึงตามชอนไปงานปาร์ตี้แล้วก็รออยู่ข้างนอก และในตอนนั้นนะครับเธอก็ได้รับสายโทรศัพท์กับแกลลี่ว่าแลลี่ใช้ชายในคดีของเธอนั้นได้ทำข้อตกลงบางอย่างกับอัยการเขต โดยบอกว่าแลลี่เนี่ยมีโทษจำคุกเพียงแค่สองปีตามไปด้วยการคุ้มครองพยาน ซึ่งเลี่ยงการลงโทษจากการฆาตกรรมต่อเนื่องของเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เทเรซาก็รู้สึกโมโหมากนะครับกับข้อมูลนี้ ภายในงานปาร์ตี้ชอนก็ได้นั่งนึกเรื่องราวย้อนหลังเกี่ยวกับแลลี่ใช้ที่เรียกพ่อของเขาว่าร็อกในคืนเกิดเหตุ และเมื่อเขาตระหนักว่าเพื่อนของพ่อที่ชื่อว่าเอลินที่อยู่ที่ร้านอาหารก็เรียกพ่อว่าร็อกเหมือนกันชอนจึงรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง ทันใดนั้นก็เกิดการกระทำอย่างรุนแรงจากเพื่อนที่เป็นอันธพาลในโรงเรียนต่อหน้าต่อตาของชอน เมื่อชอนพบพฤติกรรมแบบนี้ชอนจึงทนไม่ได้นะครับชอนจึงลุกขึ้นสั่งสอนอันธพาลคนนั้น และอันธพาลคนนั้นก็ไม่สามารถที่จะสู้กับชอนได้แม้แต่น้อยเลย ชอนก็ได้ทุบตีเขาอย่างโหดเหี้ยมในฐานโทษที่เขาคุกคามเพื่อนผู้หญิง แต่อันธพาลคนนั้นโชคดีนะครับที่เพื่อนของชอนเนี่ยมาห้ามไว้ หลังจากนั้นชอนก็ได้ไปที่ร้านอาหารของเอรินขณะเดียวกันเทเรซาก็ตามไปด้วย ระหว่างทางเขายังคงถูกเสียงสะท้อนของเลลี่ตามมาหลอกหลอนที่ดังก้องอยู่ในหัวและทำให้ชอนหวนนึกถึงความทรงจำอันน่าสยดสยองในคืนนั้น ในคืนนั้นนะครับเทอรี่พ่อของชอนก็ได้อยู่รถกระทันหันในความมืดและเหตุก็เกิดหลังจากที่มีคนขับรถมาชนท้ายรถของพวกเขา แลลี่ใช้เป็นผู้เผชิญหน้ากับเทอรี่และพูดอะไรบางอย่างกับเทอรี่ก่อน หลังจากนั้นก็ได้เดินเข้ามาหาแมรี่และก็ปลิดชีพเธอด้วยกระสุนปืนอย่างน่าเศร้า ชิ้นส่วนปริศนาเริ่มปะติดปะต่อกันในใจของชอน และเขาก็บุกไปที่ร้านอาหารของเอลิน แต่เมื่อเทเรซามาถึงที่ร้านอาหารของเอลิน ชอนก็ได้จากไปแล้วนะครับ ขณะที่เทเรซาเดินลึกเข้าไปในร้านอาหาร เธอก็สะดุดกับรูปถ่ายเก่าๆของเทอร์รี่ที่ติดอยู่บนผนัง ซึ่งเป็นรูปถ่ายที่ถ่ายคู่กับเลลี่ใช้ ชายผู้ที่อยู่ในคดีของเธอนั่นเองนะครับ ในขณะเดียวกันเทอร์รี่ก็กลับมาถึงบ้านนะครับ และเขาก็พบว่าบ้านของเขาเนี่ยรกถูกรื้อเต็มไปหมดเลย และเขาก็ได้ติดต่อไปหาตำรวจทันทีเพื่อแจ้งว่ามีคนบุกรุก ในระหว่างนั้นเขาก็เข้าไปในห้องใต้ดินนะครับ แล้วก็พบว่าชอนเนี่ยนั่งอยู่ตรงนั้นและเมาหนักมาก และในขณะเดียวกันนี้นะครับ ชอนก็ได้ระเบิดอารมณ์ออกมา ชอนก็บอกว่าชอนจำได้เสมอว่าตอนที่เทอร์รี่เมา เทอร์รี่มักจะทุบตีเขาและแม่ของเขาตลอดเวลา จากนั้นเขาก็หยิบปืนออกมา และกล่าวหาว่าพ่อของเขาสมคบคิดกับเลลี่ใช้เพื่อสังหารแม่ เขาเชื่อว่าเทอร์รี่เตรียมก่ออาชญากรรมนี้เพื่อเรียกร้องเงินประกันชีวิตของแม่ และจะใช้เงินนั้นเพื่อออกจากสลัมที่เขาอาศัยอยู่ และอาจจะใช้หนี้ของเขาได้ ในช่วงที่เหตุการณ์พลิกผันตึงเครียด เทอร์รี่ก็ได้ไปปล้ำกับชอนและก็เอาชนะชอนได้ และเขาก็ยอมรับนะครับว่าเขาเนี่ยรู้จักเลลี่ใช้จริงๆ แต่ยืนยันว่าชอนยังคงเข้าใจผิดในเหตุการณ์คืนนั้นผิดไป ชอนก็ยืนกรานจำได้ว่าเลลี่ใช้ฆาตกรคนนั้นเรียกเทอร์รี่ว่าร็อก แต่พ่อของเขายืนกรานที่จะปฏิเสธในเรื่องนี้นะครับ ในขณะที่เขาก็พยายามทำให้ลูกชายของเขาเนี่ยมั่นใจ เขาบอกว่าชอนยังคงเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องในคืนนั้น แต่ด้วยความไม่เชื่อนะครับ ชอนจึงเล็งปืนไปที่หน้าอกของพ่อ และพ่อของชอนก็ได้จบชีวิตลงอย่างน่าเศร้า เพราะอาชญากรรมของเขา ในขณะเดียวกันเทเรซาก็เข้ามาในบ้านนะครับ แล้วก็เผชิญหน้ากับชอน ชอนอ้างว่าพ่อของเขาเนี่ยจ้างเลลี่ใช้ให้ฆ่าแม่ของเขา ในช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจ ชอนก็ได้ร้องขอความช่วยเหลือจากเทเรซา เมื่อตระหนักว่ากระบวนการทางกฎหมายของศาลเนี่ยไม่สามารถได้รับความยุติธรรมทั้งหมดได้ ในที่สุดเทเรซาจึงตัดสินใจเอาอาวุธของชอนเนี่ยไปทิ้งในแม่น้ำเพื่อกำจัดหลักฐานนะครับว่าชอนเนี่ยฆ่าพ่อตัวเอง และในเวลาต่อมาชอนก็ได้เขียนจดหมายถึงแลลี่ใช้ ซึ่งปัจจุบันรับโทษจำคุกสองปี สิ่งที่ชอนอยากรู้นะครับคือความจริงเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของพ่อเขาในการฆาตกรรม และชอนก็ได้จัดเตรียมสแตมป์สองดวงไปให้กับเขาก็คือสีดำกับสีแดง ด้วยคำสั่งง่ายๆนะครับ ถ้าพ่อของชอนทำผิดก็ให้ติดสแตมป์สีดำกับจดหมายแล้วก็ส่งกลับคืนมา แต่ถ้าหากพ่อของชอนไม่มีส่วนรู้เห็นก็ให้ติดตาสแตมป์สีแดงแล้วก็ส่งคืนมา แต่ชัดเจนนะครับว่าเลลี่เนี่ยเป็นคนขี้โกหก และจะไม่ยอมให้ชอนเนี่ยได้พึงพอใจอย่างแน่นอน เขาโกหกชอนโดยส่งจดหมายไปให้ชอนพร้อมกับตราสแตมป์สีแดง แต่ชอนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าคนแบบเขาเนี่ยจะทำเช่นนั้น ชอนได้เอาสารไทลารอนไปแปะไว้ที่สแตมป์สีแดงก่อนที่จะส่งไปหาเขา และด้วยสารอันตรายนั้นเลลี่จึงเสียชีวิตด้วยอาการหลอดอาหารบวมและหายใจไม่ออก แต่ในตอนท้ายของหนังเนี่ยเราคนดูต่างก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าพ่อของชอนเป็นคนที่บริสุทธิ์จริงๆหรือไม่ และภาพยนตร์ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปทั้งหมด หกจุดแปด คะแนนนะครับ และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับ Mushroom Spoil ด้วยนะครับ